กลับมานะครับปากท้องต้องรู้ในช่วงนี้นะครับแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมฮะไปที่นี่เลยครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพราะว่าเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งตอนนี้ต้องปรับตัวครับคุณผู้ชมครับงานหายเงินหดเลยขายไก่หมุนริมทางดีกว่าจนขายดีต้องเพิ่มสาขาแล้วครับไก่หมุนหรือไก่ย่างร้านนี้ครับขายอยู่ที่บริเวณสี่แยกเพชรรัตน์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นของคุณธีรศักดิ์ศรีทาเจ้าของร้านพึ่งสีฟ้าซึ่งปกติรับงานถ่ายภาพพรีเวดดิ้งและจัดดอกไม้งานพิธีต่างๆจนเป็นที่รู้จักของชาวเพชรบูรณ์แล้วก็ในพื้นที่ด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีสักงานเลยค่ะ งานยกเลิก cancel หมดเลยไม่มีตังค์สักบาท แต่ต้องจ่ายทุกอย่างไงค่ะเช่าค่ะน้ำค่าไฟสุดท้ายนี่แหละค่ะ ไก่หมุนคือคำตอบค่ะ
ใช่ครับผมปรากฏว่าขายได้ไม่นานยอดขายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ตอนนี้ขยายอีกสามสาขาแล้วครับทั้งที่ตำบลท่าโพนซึ่งใต้อยู่ใกล้กับสี่แยกกลาโหมนะครับอำเภอหล่มสักแล้วก็มีใกล้กับร้านเม้งเบเกอรี่แล้วก็ที่อำเภอหล่มเก่าด้วยครับใกล้กับตลาดนัดคลองถมหล่มเก่าด้วยนะฮะแหมไม่แน่ใจว่าหลังจากหมดโควิดสงสัยจะผ่านมาทางไก่หมุนหรือไก่ย่างแทนแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ใครสนใจสั่งได้ครับ Facebook พึ่งสีฟ้าสตูดิโอหล่มสักแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ สอง สอง หก สี่ เก้าอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สาม หก ห้า ห้า ศูนย์เห็นไหมคุณผู้ชมโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นวิกฤตก็จริงแต่หลายคนอาจจะกำลังมีอาชีพใหม่หรือบางคนกำลังจะได้เพิ่มเติมเหมือนอย่างกับร้านนี้ของคุณธีรศักดิ์เนี่ยแหละฮะทำร้านพรีเวดดิ้งด้วยและก็ทำไก่ย่างไก่หมุนน่าจะเพิ่มด้วยแล้วล่ะตอนนี้ผมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะส่วนภาพส่งท้ายรายการวันนี้เป็นความน่ารักของเชฟตัว